สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราก็จะมาเดินป่าช่วงเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะผมหยุดประมาณ 5 วันครับผมก็หยุด สงกรานต์เนาะครับ วันนี้ครับผมจะ มาเดินป่าอีกรอบนึงครับผมก็ไปหากินข้าวอยู่ในป่าด้วย ไปหาอะไรเรียกอะไร ผักกระเจียวครับผมว่ามันยังหลงเหลืออยู่ในป่าเนี่ยบ่าผม ก็ วันนี้ครับเราจะเดินเลาะคลองไปท่านผู้ชมว่าเราจะไปเจออะไรมั่งครับผมบรรยากาศธรรมชาติครับ คนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้เรามาคนเดียวแล้วครับผมวันนี้ก็เอา ลูกน้องมา2ตัวครับท่านผู้ชมก็ แบบ เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะว่าเรา มาคนเดียวด้วยว่าหากินข้าวอยู่ในป่าด้วยครับผม วันนี้ก็เราจะมารับชม บรรยากาศธรรมชาติครับ เสียงนกเสียงอะไรเกี้ยวครับผม วันนี้เราก็มาอยู่จุดคลองแล้วท่านผู้ชม คลองที่น้ำเคยไหลผ่านครับผม ไหลไป ถึงนู้นครับ หลายหมู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ปะว่าเราจะ เจออะไรมั่งครับผม ว่าจะเจอ ผักกระเจียวป่าหรือเปล่าครับผมไปติดตามรับชมกันเลยครับผมไปลุย รับชมกล้องหลังเลยครับ มาครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ครับคลองครับผม คลองเคยมีน้ำไหลผ่านมาครับผมผ่านโอ้ไปอยู่ในป่าครับท่านผู้ชมไป เราก็สายแล้วก็หาแวะกินข้าวเนาะกินข้าวในป่าดีกว่า ครับ ก็เป็นธรรมชาติมากครับท่านผู้ชม เราเดินตามคลองดีกว่า ตรงนี้ครับอะไรเขาตัดไม้ครับผม เป็นธรรมชาติมากเลยครับ ตรงนี้เป็นวัน พักผ่อนเนาะ ครับ บรรยากาศเงียบสงบดีครับผม ก็สบายครับผม แล้วเราจะเดินตามคลองไปเรื่อยๆครับ เอาที่เราเดินได้เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นป่าครับ แต่ก่อนอะ ถ้ามี น้ำไหลผมว่า work เลยครับผมจุดนี้ครับ เป็นแหล่งธรรมชาติเลย พวกอะไรมีน้ำต้องมีพวกสัตว์พวกอะไรครับผมมากินน้ำครับ ฝั่งนี้ก็เป็น รกครับท่านผู้ชมเดินไปไม่ได้ครับ เราต้องเวี่ยงออกมาฝั่งนี้ครับ เสียงไก่ป่า ครับแต่ผมยังไม่รู้อะไรครับผม นี่ครับเขาเรียกว่าดินหุ่นครับผม คล้ายแบบปวกนี่แหละครับแต่เป็นอาจจะเป็นปวกเล็กๆเขาเรียกดินหุ่นครับ ที่เขาหลายคนเอาไปให้ไก่กินครับ เป็นธรรมชาติมากเลย นะผมหาทางขึ้นก่อน ว่าจะมีทางขึ้นหรือเปล่าครับ จุดนี้ครับมีประตูเหล็กครับ ท่านผู้ชมโอ้ครับเป็นนกเขาครับไป เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะ ไปหาจุดที่เรา กินข้าวดีกว่า นี่ครับเสียงไก่ป่าครับไป ของข้างอาจจะยุงหลายครับยุงเยอะ ฝั่งนี้ครับเขา อ้อมลวดหนามนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนไม่มีครับผม โอ้รกครับผม อันนี้ก็เจอปวกแล้วท่านผู้ชม จมปวกครับ โอ้รกครับไม่ไปไหนต่อเลย ไปไหนไม่ได้แล้วผมรกมาเลย เมื่อก่อนจุดนี้ครับ เคยไปได้ครับผมแต่ก่อนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรครับผมเป็นทางท่านผู้ชม จะลุยหรือไงวะเนี่ย หรือว่าไปวนอยู่ จุดคลอง ไปต่อไม่ได้นะ ลองดูก่อนครับ โอเค ท่านผู้ชม <laughs> ลำบากมากเลยผม มันรกครับ เราเดินเลาะคลองว่ะ โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเนาะ โอเคครับผม โอเค เดี๋ยวเราพักเหนื่อยก่อน กินข้าวดีกว่า เสร็จแล้วกินข้าว เดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเราหาจุดตั้งกล้องก่อนเนาะท่านผู้ชม นี่เราก็เดินมาเลาะคลองครับผม เพราะว่าช่วงที่ผมไปทางนั้นก็มันแบบเขาลวดหนามกันหมดครับผม ไปยากครับ ไปโอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อนดีกว่าหิวข้าวแล้ว ลงไป นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งพักดีกว่า นั่งพักชมธรรมชาติครับ วันนี้เราก็หาผักกระเจียวไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันยังไงล่ะ มีแต่ลวดหนามครับ เขากั้นครับผมท่านผู้ชมไม่สามารถทะลุออกไปได้ครับ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะก่อนจะเดินทางต่อ นี่เราก็มากินข้าวอยู่ในป่าด้วย มีหลายอย่างครับ วันนี้ก็เอานั้นมาด้วยครับ ไปลูกนั่งก่อนนะพ่อให้กิน เรียกอะไรนะ เราหาอะไรกันนะอื่นก็ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ถุงนี่แหละ สุดยอดเลย วันนี้เราก็มากินข้าวก่อนเนาะ วันนี้เดินทางต่อวันนี้กินข้าวในป่าเลยก่อนเนาะเราจะว่ารสชาติจะแบบไหนอร่อยหรือเปล่า ห่อมาอย่างดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน โอ้ได้ยุงครับยุงเยอะ ข้าวครับข้าวสวยครับ ข้าวร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวค่อยกินลูก เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา กินข้าวเด้อครับ เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทางครับ กินข้าวเด้อ ขอให้กดลงกดไลค์ ผู้ติดตามขึ้นเยอะๆเด้อครับผม เจ้าที่เจ้าทาง มากินข้าวเด้อ ลูกหลานเด้อ ไป เราก็มากินข้าวกันครับ ครับ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงครับท่านผู้ชม นั่ง นั่งเฉย นั่งเฉยลูก นั่งลง นั่ง นี่ นั่งนี่แล้วก็ให้กินลูก นี่หอมหัวแดงครับผมท่านผู้ชม ครับ หอมหัวแดง มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม ก่อนที่เราจะเดินเนาะ เราเดินมาไกลด้วยนะ ขออนุญาตกินข้าวกันครับผม แซ่บครับ กินกับบรรยากาศธรรมชาติครับ ได้ยินเสียงนกครับท่านผู้ชม เยี่ยม ปลาดุกย่างครับ นานๆทีจะได้เดินป่าครับท่านผู้ชม แซ่บแซ่บ สุดยอด สุดยอด ขออนุญาตคำใหญ่นะครับ อือหือ อือหือ ในป่ามีเสียงตุ๊กแกด้วย ตุ๊กแกป่า แล้วก็ลูกนะ กินแล้วก็เดินทางต่อครับ กินน้ำ น้ำนะ โอ้ย วันนี้อร่อยครับ ไป เดี๋ยวเราก็เดินต่อครับ ไป โอ้ โอเคครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้เราก็ไปต่อไม่ได้ครับ เพราะว่าทางข้างหน้าครับผมมันรกครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็เสี่ยงอันตรายด้วยนะเนาะ ครับ วันนี้ก็เรามานั่งอยู่จุดคลองครับ แต่ฝั่งนี้ครับ เห็นด้านหลังผมครับผม มันไปไม่ได้ครับผม เลยก็มีช่วงที่เขาตัดต้นไม้ครับ เขาล้มแบบทับคลองไว้ครับ ไม่ให้แบบผ่านได้ครับท่านผู้ชม ด้านหลังของผมครับผม เห็นไหม มีลวดหนามกั้นอยู่ครับผม เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่า ต้นไม้ใหญ่ครับ โอ้โหครับ รอยมันล้มลงครับท่านผู้ชม สงสัยช่วงที่ฝนตก มันตกครับเนี่ย แบบนี้ อาจจะเราขึ้นดูก่อน สำรวจดูก่อน โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เป็นคลองครับ ยาวไปถึงนู้นเลยครับผม เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผมท่านผู้ชม ครับ วันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราก็มาสำรวจป่าด้วย ก็ไปหาอะไรนะ ผักกระเจียว ก็มากินข้าวอยู่ในป่าด้วยท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราก็จะอนุญาตท่านผู้ชมเดินทางกลับบ้านเนาะ บ้านก่อน เพราะว่าเราเดินมาหลายกิโลแล้วผม ก็เพิ่งนั่งกินข้าวเสร็จครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย